สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้นิสสันเออร์แวนเข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2013 นะฮะเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ก็ดูรถกันที่จังหวัดราชบุรี นะแจ้งไว้นิดนึงคันนี้ก็ภายในคันนี้ก็เดิมๆนะแอร์เย็นๆนะฮะ ก็นะฮะเครื่องคันนี้นะเจ้าของแจ้งมาว่าน้ำดันนะฮะก็ราคาขายเล้าๆเลยนะฮะราคาเอาไปทำกันนะฮะ ก็ราคาขายคันนี้อยู่ที่ 250,000 บาท
Okay. Yeah.
เอกสารพร้อมโอนนะฮะซื้อสดเราก็ลดกันได้อีกเดี๋ยวเรามีรถ ค่าทำค่าซ่อมนะฮะ <laughs> ก็ รถตอนนี้ก็เข้ากันเรื่อยๆนะครับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายนะฮะก็คันนี้ราคาเล้าๆเลย 2013 นะฮะนิสสันเออร์แวนขายกัน 250,000 นะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายช่วงนี้รถตู้เข้ากันรัวๆนะฮะก็ พบกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ